รำคาญถ้าบังเดี๋ยวถอดให้นะ
เออ ยิ้มยิ้มใหม่สิยิ้มใหม่สิยิ้มตึงๆอ๋อโอเคยิ้มได้อยู่
ยักคิ้วได้อยู่ครับ
Before กับ after อะไรอย่างงี้ Maya TV Awards 2025 ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึงวันที่ 30 กันยายน 2568
ไหนดูที่เปียกเสื้ออะไรมา
<sighs>
เหนื่อยไหมจ้า ครับครับ
ไม่เหนื่อยเลยครับ
นักข่าวเหนื่อยเฮียยังแป๊บนึงแป๊บนึงนะนักข่าวลืมเสียบกล้องลูก
ถามพี่นัทได้เลยว่าพี่นัทผมยัง
เฮียยัง
เร็วๆ
โอเคนะไปเลยนะเอาไปพี่อุ๋ไป
ครับก็ยินดีมากๆรู้งานปะ
เอาพี่อุ๋วันนี้ 29 ปีวัดสารเป็นไงบ้างวันนี้เรามาร่วมเฉลิมฉลอง
ครับ ครับก็รู้สึกดีใจครับที่แบบว่าเราได้มาอีกแล้วนะครับในปีที่ 19 ของวัตสันเพราะว่าวัตสันก็อายุมากกว่าผมอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจที่ได้แบบว่าได้เห็นวัตสันแบบว่าเติบโตแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆเพราะว่านอกจากวัตสันจะเติบโตแล้วเนี่ยก็คือ ก็รวมเรียกได้ว่า partner เองก็เติบโตไปด้วยแล้วก็ยิ่งวัตสันเติบโตเท่าไหร่ลูกค้ารู้สึกว่าจะยิ่งได้สิ่งดีๆมากขึ้นไปเท่านั้น
เมื่อกี้เห็นแบบว่ามีฝากเนื้อฝากตัวขอเป็นร่มโพล่มไทรยังไงฮะ
ขอให้วัตสันเป็นร่มโพล่มไทรให้ผมได้อยู่ใต้ร่มเงาก็พอครับ
เอออ่ะสุดอยากให้อวยพรนิดนึงเนาะสำหรับก้าวเข้าสู่ปีที่30
ครับ
อวยพรให้นิดนึงค่ะ
ก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีที่สุดนะครับผมในตลอดระยะเวลา 30 ปีที่ผ่านมาและดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นกับตัววสันต์เองหรือว่าพนักงานทุกคนนะครับแล้วก็คู่ค้า partner ทุกท่านรวมถึงลูกค้าด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับผมทุกคนอย่าลืมไม่ว่าจะไปช็อปที่ไหนไม่รู้จะไปช็อปที่ไหนเดินเข้า Watsons ไปซื้อลิป Maybelline ได้ครับผม
เออไม่ได้เอามา เอายังไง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 
เอามา นี่
เออ
และอย่าลืมไปซื้อใหม่สีใหม่นะครับนี่นะครับผม
สีมันจะเป็นยังไงจ๊ะ
Super Stay ครับผม Super Stay Vinyl Ink นะครับสีสวยมากเอาจริงสีสวยจริง
ขายของไปเลย เออเออเออ
ทาเนี่ยครับพันทัช
เออ
ไม่หลุด
จุ๊บจุ๊บได้
จุบได้ไม่หลุด
ไม่ติด
ไม่ติดครับผม
เออ อ่ะโอเคอ่ะแต่พูดถึงเมื่อกี้อีกเหมือนเป็นเจ้าป่าบุญทุ่มนิดนึงอะไรเงี้ยประมูลโอ้โหยอด
ครับ
ยังไงสู้เขายังไงบ้างเมื่อกี้
ปีที่แล้วใช้คำว่าไม่รู้ตาสีตาสา
<laughs>
แล้วก็ประมูลไปเขาบอกว่ายังไงคนก็สู้อยู่แล้ว
เออ เออ
กลัวเหมือนกันมันจะจบที่เรา
เออ
แต่ก็ดีใจที่ครั้งที่แล้วไม่จบที่เรารวมถึงครั้งนี้ด้วย
อ่า
ครั้งนี้แอบเก่งกว่าครั้งที่แล้วกลัวมันจะจบที่เราเหมือนกัน
อ่า เออ
แต่ว่าสุดท้ายจบไปเยอะเหมือนกันนะครับ
คือวางเกมมาดีใช่ไหมรอบนี้
คิดว่าลูกค้าคู่ค้าทุกคนมีกำลังซื้อมีกำลังที่จะใจที่จะบริจาคอยู่แล้วอย่างที่พี่วอบอกว่าทุกคนมีออร่าบุญ
เออ เออ อ่า
ผมก็เห็นถึงออร่าบุญนั้น
เออ
ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยสู้ไปแล้วกันให้ทุกคนมันได้แบบสนุกสนาน
เออ ไม่ใช่ว่าอยากได้น้องไปให้ใครหรือเปล่านะเพราะรอบนี้น้องตัวใหญ่มากเลย
รอบที่แล้วก็ใหญ่เหมือนกันครับ
<laughs>
แต่ว่ารอบนี้ก็จริงๆก็ถ้ามันจบที่เราเราก็โอเคครับเพราะว่ารู้สึกว่าเงินที่ได้ทำมันก็เป็นการทำบุญด้วย
เออ เออ เอออ่ะพูดถึงเนาะตอนนี้แบบว่าผลงานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะยังไงครับสำหรับหลายคนลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีมาใหม่
ก็ตอนนี้ The Wicked Game กำลังจะ on แล้วนะครับผมก็ใกล้ที่จะ on แล้วนะครับเดือนหน้าแต่ว่ายังไม่ระบุไปยังไงยังไม่ระบุวัน on แต่ว่าถ่ายจะเสร็จแล้วเหลือแค่แบบ 3-4 คิวอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นผลงานกับน้องออฟโรดครับเป็นซีรีส์แบบตัว mainstream เลยจากทางวัน 31 แล้วก็ ยังมีผลงานอีกที่ปีหน้าจะได้ดูกันซึ่งตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่และคิดว่าปลายปีนี้น่าจะมีอะไรสนุกๆให้ทุกคนรอได้ดูกันอีกเยอะเลย
ผลงานเพลงหลายๆคนคาดหวังว่าเออจะมีอะไรมาลบละลายได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ปีนี้อาจจะพอก่อนละ <laughs> ปีนี้เยอะปีนี้ถ้ารวมๆกันแล้วก็ประมาณ5เพลงละ
อ่า
ปีหน้ารู้สึกว่าถ้าออกมาประมาณอีกสัก5เพลงก็โอเคคิดว่าอะไรจะล้มละลายได้ไหมหรออันนี้ต้องดูแล้วเพราะเรารู้สึกว่า เวลาเราไป on stage แค่ละลายเพลงเดียวก็หอบแล้วนะฮะ
อ่า
มันทำให้เรายังคงแข็งแรงได้แบบนี้แต่คงทำแหละครับแล้วว่า จริงๆแอบคุยกับออรสบอกว่าอยากทำเพลงคู่กับพี่อีก
อ่าอยากเป็นแนวไหนอยากเป็นแนวไหน
ใช่ผมก็ รอบนี้คิดว่าแบบ คิดว่าจะแบบมันๆบูบูเต้นๆเลยครับคิดว่ามันเป็นพวกเราสองคนเลย
เออก็คือเป็นออก step ทั้งคู่เต็มที่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ เหมือน feel ประมาณแบบว่า ถ้าเป็นสมัยก่อน ก็ต้องเป็น อะไรอ่ะฝันดีฝันเด่น
โอ้โหหนูก็ย้อนเยอะไป
ย้อนเยอะไหมล่ะฮะ
เยอะไป
แบบว่าแบบก๊อปไหมเพลงประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดว่าเพลงมันต้องเป็นแนวนั้นแล้ว
เออ เออ
ต้องมาแล้ว
แต่ ก็รอดูเนาะมันมีข้อสรุปมันยังหรือว่าลองคุยกับ ออฟโรดยัง
ก็
ว่าถ้าจะทำมันจะต้องเป็นประมาณเนี้ย
อยากทำแต่ว่าคุยกันแล้วว่าอยากทำประมาณนี้แหละ
เออ
ไม่มีครับ มีใครอยากทำให้ไหมฮะ
<laughs>
ไม่มีสต็อกเลยครับตอนนี้ก็ออฟโรดเองก็ลุยงานหนักมากผมก็ลุยงานหนักมากครับ
เอองานโกอินเตอร์ล่าสุดก็ไปร่วม จะมีไปร่วมงานโกอินเตอร์ไหมสำหรับปีนี้หลายคนคาดหวัง
อันนี้ก็ลุ้นเหมือนกันนะแต่ว่ามีปีหน้าคาดว่าเดี๋ยวต้องรอดูว่าปีรอบนี้ปีนี้จะมีการไป
<laughs>
fan meet ต่างประเทศหรือเปล่าส่วนการร่วมงานกับต่างประเทศเนี่ยต้องรอดู เราดูแปลว่าอะไรอาจจะมีหรือไม่มี
อ๋อ
อาจจะมีหรือไม่มีไม่รู้
อ่ะพูดถึงอีกนิดนึงคอนเสิร์ตไปเรื่องคอนเสิร์ตกับเพื่อนมาเอสวิลเลียมเอสอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เราก็ขึ้นไปสร้างตำนานไปเซลเขาอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ฮ่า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 
เป็นไงบ้างหลายๆคนก็ชอบ moment แบบเราอะชอบไปแซวเขา
ผมมีความสุขนะเวลาผมได้พูดความจริง
ทำไมไปเป็น shipper เหรอ
ใช่แบบว่าคือเรื่องเนี้ยแบบผมก็ไม่ขออนุญาตด้วยแล้วแค่คิดว่า
เออ
เขาก็เขินนะ
เออเออ
อาจจะคนอย่าว่า consent อันนี้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่พูดได้ ไม่เป็นไรหรอกครับมันเป็นเหงื่อความภาคภูมิใจครับ
ได้ไหมได้ไหม
เขาเรียกว่าประกายสีเพชร
<laughs> เออ
ก็ <laughs>
เนี่ยเราก็เอาอย่างเงี้ยเราก็ไม่ฮอปเขาอีกแล้วอ่ะ
คือพวกผมอะ จะมีเหมือนถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนคือสมาคมน้ำชาป่ะ
อ่ <chuckles>
ที่ต้องไปนั่งแบบว่าปรับทุกข์กันเหมือนพวกพี่เวลาทำงานเสร็จก็ไปคุยผมก็จะแบบว่าเอ้ยเราจะมีสถานที่ประจำแก๊งพวกเราอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามันเวลาเราทำงานมันก็มีเรื่องเครียดอยู่แล้วเนาะก็มาต่างคนต่างมาคุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันนั้นแหละก็แบบ
เออ
ก็เป็นคำพูดแบบว่าเอ็ดบอกว่าแบบ เออแบบพอตั้งแต่พอทำงานกับวิลเลียมเนี่ยช่วงแรกๆเลยนะ
อ่า
ทำให้รู้สึกอยากมีใครสักคนหนึ่ง
อืม
เราก็เออว่ะ แต่ว่าอะไรวะเนี่ย
เออแล้วเรายังไงก็คือฮอปไปเลยตอนนั้น
ก็คือผมก็จำเลยครับ
เออ
เป็นคำพูดนี้ไม่ได้ปรุงแต่งสาบานได้เลย
เราไม่เคยคาดคิดที่จะได้ยินจากปากเอสเลยใช่ปะ
แบบ
ใช่เพราะเขาที่เป็นคนไม่เปิดใจนะถ้าทุกคนรู้แบบได้ทุกคนได้ดูมาเพื่อนเป็นคนแบบว่าเพื่อนเป็นคนช่างเลือกมากเขาเป็นคนแบบ เขามีบารมีสูงเขามีโลกส่วนตัวสูงอะไรเงี้ยจริงๆตอนเจอหน้ากันครั้งแรกยังไม่ชอบเลยนะอันนี้พูดตรงอย่าไปบอกเอสนะ
เอาไม่เป็นไรบอกกับกล้องไปเลย
อ๋อโทษทีโทษทีไม่เพราะว่าเขาดูแบบเท่ๆเงียบๆไงอะไรอย่างงี้เฮ้ยเก๊กอะไรวะเออก็
ก็คือง่ายๆว่าถ้าตั้งแต่เอ็ดมีวิลเลียมเข้ามาเพื่อนเปลี่ยนไป
จะพูดอย่างนั้นก็ถูก เฮ้ยเหงื่อแตกเลย เดี๋ยวพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันฟ้องร้องผม
เขาเปลี่ยนไปเนี่ย อืม เขาเปลี่ยนไปเป็นยังไงบ้างเอาจริง
ก็ดูมีความสุขดูโง่เฮงดูเป็นแบบเอาเขาบอกว่าคนเป็นดาราดูมีความสุขนะแต่อันนี้ลองดูดีๆเป็นเพราะว่าเป็นดาราหรือเปล่า
ๆอ่า
เออหรือว่าแบบใช้ชีวิตดีอะไรอย่างเงี้ยเขาดูแบบออร่ามีความสุข happy ในทุกๆวัน
เออ
มันมีจังหวะที่เขาพาน้องเข้ามาแนะนำแก๊งเราวะ
คือผมมารู้จักอยู่แล้วผมรู้จักวิลเลียมอยู่แล้วแต่ว่าก็มีไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า เราเซลล์ก็ขนาดเนี้ยกลัวเขาเอาคืนไหม
อ๋อผมไม่อยู่ให้แซวหรอกครับ
<laughs>
แล้วผมก็คงไม่เชิญมาให้แซวกันแล้วฮะพอเขาจะพูดปุ๊บปิดไมค์
เออ เออ
ไม่มีแน่นอน
เด็กลงบ้างไหม
เขาดูสิครับ เขาดูหน้าตาออร่าดู happy ดูมีความสุข ดูเป็นดาราแล้วก็ดูเป็นดาราที่มีความสุขมากๆด้วย ดูแบบอยากออกไปใช้ชีวิตได้อยากทำงานอ่ะ
เออเราก็เหมือนจะอิดเขาหรือเปล่า
อะไรนะครับ
เหมือนจะอิจฉาเขาหรือเปล่า
ผมมีความสุขในทุกๆวันอยู่แล้วฮะ
ก็เหมือนดีใจที่เขา
<laughs>
จริงๆ
มีความสุขเหมือนเรา
ใช
เออ่ อ่ะอีกอันนึงเนาะเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีเข้าป่า ตะกี้เห็นพูดบนเวที
อ๋อไม่ใช่ผมครับผมไม่เข้าป่า
อ่า เราจะไปไหน
ไปเกาหลีฮะ
อืม
อะไรเนี่ย แต่ไปจริงครับคิดว่าจะไปเกาหลีจะไปเที่ยวกับแม่
อ่า เออ
ใช่ครับ
อันนี้วางแผนทริปไว้ก่อน ปีใหม่ปะ
อันนี้ไม่ปีใหม่อันนี้ก็แบบว่าจะไปเที่ยวกับแม่กับหลานสาวแล้วก็กับ พี่สาวก็คือจะพาเขาไปแบบมาม่าอย่างมาม่าเนี่ยก็จะไปแบบครั้งแรกเลยหลานด้วย ใช่
มันเป็นเหมือนว่ามันเป็นช่วงแบบช่วงเวลาที่เราว่างพอดีหรือเปล่า อืม
มันเป็นช่วงเวลาที่ว่างพอดีด้วยแล้วคิดว่า มันต้องพักผ่อนบ้างแล้วก็ fulfill บ้างแล้วก็เคยบอกกับตัวเองแล้วว่าเอ้ยเราต้องให้เวลากับครอบครัวบ้างแล้ว
อ่า
เราต้องพาหมาม้าไปอย่างนั้นอย่างนี้บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นทริปที่หมามา request เองเลยเปล่าหรือว่าเราเสนอไป
ไม่เรามาม่าไม่มาม่าเป็นคนชอบแบบอุ้ยไม่ไปไม่เอาแต่ว่าแบบ
เออ
เราบอกว่าไปเหอะมาม่าแบบอยากให้มาม่ามีความสุขเขากลัวว่าเราจะใช้เงินเยอะ
อืม
เราบอกว่าอุ้ยมันก็เยอะแหละแต่ว่าถ้ามันเทียบกับเวลาที่เราจะได้ใช้ด้วยกันมันคุ้มค่ากว่า
เออ
จัดแผนเองหมด
จัดแผนเองหมดเลยครับไม่มีแผนด้วยซ้ำตอนเนี้ย ก็คิดว่าแต่จองตั๋วแล้วนะแต่ไม่มีแผนนะแต่ว่าเดี๋ยวไปลุยกันข้างหน้าไม่ได้คิดเยอะว่าต้องไปทำอะไรมาม่าก็คงทำบุญ
กะว่ากะสักกี่วัน
ผมมาอยากกินเนื้อย่างหมาม่าเราถือเจ้าแม่กวนอิม
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าอาจจะทิ้งมาที่โรงแรม
ก็เดี๋ยวเราแอบไป
ไปกับหลาน ไปกับหลานหลานผมก็โตแล้ว18แล้วหลานสาว
อันนี้เล็งๆไว้ประมาณกี่วันหรือว่าอะไร
คิดว่าจะไปสักครึ่งปีฮะ
โอเคนะโอเคโอเค
เราเล่นไปสักช่วงหนึ่งครับ
เออ แล้วอย่างนั้น
ไม่ได้ไปทำอะไร
เอาไม่
ไม่ได้ไปทำอะไรเลยจริงๆผมไปเที่ยว
พี่ไม่ได้อะไรเลยพี่ไม่มีพิรุธ โอเค
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยกลับมาก็เป็นผมคนเดิม
ยังยิ้มได้เหมือนเดิม
ผมกลับมาเดิมยิ้มอย่างนี้ตึงๆนิดนึงแต่ว่ากลับมาเหมือนเดิม
อย่าดิตาเราอะตาเรามันออก
ตาเหมือนเดิมกลับมาเหมือนเดิม ทุกคนจำไว้
ไปเที่ยวนะ
ไปเที่ยวไปเที่ยวจริงๆไปเที่ยวกับหลาน
โอเคโอเค เออ
หลานเมื่อกี้ก็มีแบบไวรัลที่หลานแบบ
หลานก็ไม่ได้ทำเหมือนกัน
ไม่ใช่
อ๋อ
เออตามรอยเรา
ตามรอย ใช่ก็แบบว่าเอ้ยหลานแบบเราก็ไม่เราเป็นคนที่เจอหลานน้อยมากแล้วแบบพอมาเห็นอีกทีเอ้ยเต้นแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบ น้องดูโตขึ้นเราก็แบบพยายามผลักดันว่าเออออกไปใช้ชีวิตนะไปเจอทางเลือกเยอะๆอยากทำอะไรก็ทำแล้วก็สนับสนุนอย่างไป เราเคยบอกเขาด้วยนะว่าแบบเอ้ยจะเข้าปีหนึ่งแล้วเราเปลี่ยนร่างกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า เราอยากอยู่ตรงนี้
เออ
เราจะไม่ไปไหน
ซึ่งใช่ก็ยังแบบว่า ไม่ได้ทำอะไรจริงๆหลานก็ไม่ได้ทำ
ไม่เอาโอเคโอเค โอเคเข้าใจอยู่ ถึงแล้วนะ ถึงแล้วนะ
ผมก็แซวพี่เลยจนมันไปไหนไม่รู้แล้วเนี่ย
ถึงแล้ววะ
อ๋อหลานตามรอย
อ๋อหลานตามรอยอย่างนี้ไม่จะเรียกว่าเป็นป่าดันได้ไหม
คิดว่าดันครับแต่ว่าก็ให้น้องเจอด้วยตัวเองอยากเป็นยังไงก็ให้มาดูว่าชีวิตศิลปินเป็นไงชีวิตแดนเซอร์เป็นไงสายอาชีพเขาถ้าเขาอยากเลือกเต้นมันจะไปได้ถึงตรงไหนบ้าง
แววเข้าไปทางไหนได้มากกว่า
ผมว่าเต้นเนี่ย
สำหรับตัวเราเอง
เอาเรื่องเต้นนี่เขาเอาเรื่องเลย
ก็คือลายก็คือชัดพอกับเราไหมหรือว่าเรามีแบบ
พอๆกัน
ปล่อยคลายตะขาบให้เขาบ้างไหม
เอาจริงๆผมไม่ได้สอนเลยนะ
อ้าว
สิ่งที่เขาเต้นได้ผมไม่ได้สอนเลยแบบคือจริงๆเขาอยากเป็นอะไรให้เขาเป็นแบบเขาเลยเราสนับสนุนแต่เราก็ ไม่อยากไป shape ไม่อยากไปทำอะไรเขาใช่
แต่ถ้าเขาทำได้เราสนับสนุนแน่นอน
ทำได้ก็ดีใจคือเรามี goal ให้เขาตลอดแต่เราจะไม่บังคับว่าเอ้ยทำแบบนี้จะได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ support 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 เสมอ
โอ้
เผื่อแก่ไปเขาจะได้เลี้ยง
ได้ไม่ทำนะสรุป
ไม่ทำ
โอเค ยิ้มสิ โอเค โอเคนะ โอ้ตับตับตับ
ขอบคุณครับ